สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamchewa Channel และเมนูที่หลายคนรอคอยมากที่สุด ห้า สูตรเครื่องดื่มปั่นขายราคา สิบห้า บาท จัดมาให้ ห้า เมนูเด็ดเลยค่ะ ชาไทย ชาเขียวโกโก้ กาแฟโบราณ และนมปั่น และตัวช่วยสำคัญลดต้นทุนก็คือ Dreamy Milky Cream เขามีขนาดใหม่ ห้าร้อย กรัมออกมา มีจำหน่ายที่ ซี เจ มอ ทุกสาขาราคาโปรดีมาก จากราคาเต็ม หกสิบเก้า บาท เหลือ ห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ชั่งน้ำหนัก Dreamy Milky Cream อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ถ้าไม่มีเครื่องชั่งก็ใช้ประมาณ สิบ ช้อนโต๊ะหรือ สิบ ช้อนแกงได้ค่ะ แต่ถ้าทำขายใช้เครื่องชั่งก็จะชัวร์มาตรฐานกว่าจ้า นมผงเนื้อสีขาวเนียนละเอียด ลี่ก็จะใช้ตัวนี้แทนนมสด นมข้นจืด นมข้นหวานแทนความนมทั้งหมดไปเลยนะคะ เพื่อลดต้นทุน มีความหอมจากกลิ่นนมใช้กับเครื่องดื่มได้หลากหลายประเภท หรือจะใช้กับเบเกอรี่ ไอศกรีม ไส้ขนมก็แล้วแต่เราจะ mix เลย น้ำร้อน สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรืออัตราส่วนง่ายๆก็คือนม สาม ส่วนน้ำร้อน เจ็ด ส่วนค่ะ เพื่อนๆจะทำปริมาณเยอะก็เอาสูตรนี้ไปคูณ สอง เท่า สาม เท่า ตามที่ชอบได้เลยค่ะ ละลายง่ายมากคนไม่กี่ครั้งก็ละลายหมดแล้ว เราสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะทำแก้วแรกง่ายที่สุดนมปั่นค่ะ เท Dreamy Milky Cream แปดสิบ มิลลิลิตร ผสมกับน้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าสงสัยว่าทำไมไม่ใช้น้ำตาล คือถ้าเราใช้นมไม่หมดเอาไปแช่เย็นแล้วเนี่ย ใส่น้ำตาลก็จะไม่ละลายนะคะ เราก็เลยใช้สูตรน้ำเชื่อมแทนค่ะ เพราะนมที่ผสมแล้วใช้ไม่หมด แช่เย็นเก็บไว้ได้ สาม วันเลยนะ โกโก้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือใครไม่ชอบเข้มมากจะใส่ครึ่งช้อนก็ได้ น้ำตาลทรายขาว สอง ช้อนโต๊ะแบบไม่พูน ย้ำว่าตักพอดีช้อนนะคะ สำหรับคนชอบหวานกลาง แต่ถ้าชอบหวานแหลมมากก็ตักพูนช้อนได้ ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำร้อนเดือดจัด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากัน เราจะเน้นโกโก้เข้มกว่ารสชาติอย่างอื่น แต่ถ้าใครชอบมันๆมากกว่านี้ก็จะเพิ่มครีมเทียมได้ Dreamy Milky Cream สามสิบ มิลลิลิตร จะได้ความโกโก้นำ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้โกโก้กับนมพอๆกันให้ใส่ Dreamy Milky Cream สี่สิบ มิลลิลิตร จ้า ชาไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะเหมาะกับคนที่เน้นรสชาติชากลมกล่อมไม่เน้นชาเข้มมากไป น้ำร้อนเดือดจัด เก้าสิบ มิลลิลิตร ชักชา สี่ รอบ แช่ชาไว้ก่อน สอง นาที ดึงรสชาติชาให้เข้มขึ้น แล้วมาบีบสกัดน้ำชาให้ได้ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทรายขาว สอง ช้อนโต๊ะ ตักแบบพอดีช้อน ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ชาไทยชาเขียวทำสูตรเดียวกันได้ แต่วันนี้ลี่ทำแยกให้ดู สอง แบบ แบบที่ทำอยู่นี้คือแบบกลมกล่อมนะคะเท Dreamy Milky Cream สามสิบ มิลลิลิตร ลงไปค่ะ ผสมกันแล้วก็นำไปปั่นให้เรียบร้อยได้เลย ก็จะได้ชาไทยสีส้มๆน่าดื่ม ต่อมาเป็นชาเขียว ลี่จะใส่ชาเขียวลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่ง สูตรนี้รสชาติชาจะเข้มกว่าแก้วที่แล้ว น้ำร้อนเดือดจัด เก้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากันค่ะ ชักชา สี่ รอบ แล้วก็แช่ชาไว้ สอง นาทีเหมือนกัน บีบสกัดน้ำชาให้ได้เท่าเดิมคือ เจ็ดสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทรายขาว สอง ช้อนโต๊ะตักแบบพอดีช้อน ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือเพื่อนๆจะปรับรสชาติความหวานความมันตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เท Dreamy Milky Cream ลงไป สามสิบมิลลิลิตร ปริมาณเท่ากับแก้วที่แล้ว แล้วก็นำไปปั่นได้เลยจ้า ชาเขียวสีสันน่ากิน กาแฟโบราณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพูน ใส่ช้อนเดียวก็เข้มแล้วนะคะ สำหรับกาแฟใส่เยอะกว่านี้คือจะขมนะ น้ำร้อน เก้าสิบมิลลิลิตร ชักกาแฟค่ะ สลับไปมา สี่ รอบ แล้วก็แช่ผงกาแฟโบราณเอาไว้ สอง นาทีเหมือนกันจ้า สกัดน้ำกาแฟโบราณที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป สอง ช้อนโต๊ะ และครีมเทียมลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เนื่องจากกาแฟโบราณมีความหยาบกว่าใบชาเขาจึงสกัดน้ำกาแฟได้มากกว่าค่ะ เท Dreamy Milky Cream สามสิบมิลลิลิตร ผสมกัน แล้วก็นำไปเข้าเครื่องปั่นได้เลย ลิซาให้เพื่อนๆดูสีเครื่องดื่มชัดๆก่อนปั่นนะคะ Dreamy Milky Cream ไม่ได้กลบสีเครื่องดื่มนะ สียังสวยงามอยู่ ตักน้ำแข็งหนึ่งแก้วครึ่ง เราใช้แก้วขนาด สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าใช้แก้วใหญ่กว่านี้จะขาย สิบห้า บาทไม่ได้แล้วนะ เท Dreamy Milky Cream ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่เครื่องปั่นแล้วก็กดปุ่มปั่นหยาบก่อน จากนั้นเราก็กดปั่นให้ละเอียดค่ะ เพิ่ม speed ตามที่ชอบเลยว่าอยากจะได้หนืดแค่ไหน เทนมปั่นใส่แก้วค่ะ เราจะได้นมปั่นสีขาวเนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้น รสชาติหวานกลางกำลังดี หอมกลิ่นนมแบบชวนให้กินมากๆเลย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟขายได้แล้วแก้ว สิบห้า บาทตะมุตะมิ แก้วสองโกโก้ปั่นสีเข้มมาก รสชาติโกโก้ชัดโดดเด่นเลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโกโก้เข้มไปอ่ะอยากได้แบบกลมกล่อมกว่านี้ ก็ลดโกโก้เหลือครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ เพราะอันนี้ลี่เน้นโกโก้เข้มแบบสุดๆเลย ส่วนชาไทยรสชาติชากับรสชาตินมจะพอๆกันนะคะ แก้วนี้จะเป็นชาแนวกลมกล่อม รสชาติชานุ่มๆกลางๆ ชาไม่เข้มมากเราจะเน้นชาให้สูสีกับนม แต่ถ้าใครชอบชาแบบ dark dark ชาเข้มขั้นสุดดูดไปคำแรกรู้เลยว่าชาก็ต้องทำแบบสูตรชาเขียวนะคะ ใส่ชาลงไปช้อนโต๊ะครึ่ง จะได้กลิ่นหอมชาชัดและรสชาติชาแบบทะลุลำคอชัดมากกาแฟโบราณดูจากสีก็รู้แล้วนะคะว่าเข้มมากที่ขนาดเราปั่นกับน้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ เนื่องจากตัวผงกาแฟโบราณเขามีความขมในตัวเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันเข้มไปลดผงกาแฟเหลือครึ่งช้อนก็พอจ้า จบหลักสูตรเครื่องดื่มปั่นแก้วเล็กตามคำขอนะคะ เหมาะสำหรับร้านที่ไม่สามารถขายราคาสูงได้ก็จะเป็นอีกทางเลือกที่ดี หรือจะเอาไปเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นเด็กๆก็ได้นะคะ แก้วเล็กเด็กๆชอบเหมาะกำลังดี เริ่มปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกร้านเติบโตในสายเครื่องดื่มไปด้วยกันค่ะ Dreamy Milky Cream ขนาด ห้าร้อย กรัมมีจำหน่ายที่ ซี เจ More ทุกสาขา และมีโปรโมชั่นจากราคาเต็ม หกสิบเก้า บาท เหลือ ห้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้ หรือดรีมมี่ขนาด หนึ่งพัน กรัม มีจำหน่ายที่ร้านขายวัตถุดิบเครื่องดื่มอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไป หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Dreamy Official Store ใน Shopee และ Lazada ติดตามอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของ Dreamy ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamchewa Channel ให้เหมือนเดิมค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน